มึง มื้อเอามื้อนี้พี่ยาเรียนกำลังเรียนวิชาหยังเนี่ย
ภาษาไทย
อ๋อเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยเบิ่งนางอันนั้นกวนเขายุ่งซี่ล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว้นโอ้ตาหน่ายค่ะ เบิ่ง ได้กวนเขาก็มีแฮง บ่ใส่เด้อค่ะสุดแม่ยิง นางใส่แต่สูทซูเปอร์แมนนางเป็นผู้ชายนางว่า เยะ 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 เยะออกมาแม่ลูก ออกมาแล้วเร็วๆนี่แหละค่ะแต่ละมื้อเพิ่นก็ได้เรียนออนไลน์พี่ยาก็เรียนสามวิชา ยามมื้อเช้าก็เรียนคณิตศาสตร์เรียนภาษาไทยยามบ่ายเพิ่นก็ เรียนภาษาอังกฤษค่ะคุณครูเขาเจ้าก็สอนจริงจังอีหลีเด้ค่ะคุณครูก็จริงจังเพราะคุณครู อันผู้กวนก็จริงจังเพราะอันผู้กวน พู้น จักว่าแม่นเฮ็ดหยังเขาแหน่ เรียนนำพี่ยาไปเลย พี่ยาเฮ็ดหยัง เขียนเขียนคำอ่าน อ่ะจริงเด้ อุ้ยยีอย่าไปกวนพี่ยาลูกเบิ่งแหน่อ่ะจั่งซี้ล่ะค่ะวุ่นวายคัก
นี่เสียงอ่านของเขาก็เขามีพยัญชนะต้นสองตัวก็
อย่าไปเฮ็ดของพี่ยาลูก อย่าไปเฮ็ดเร็วๆอย่าเฮ็ดของพี่ยา เบิ่งนั่นอุ้ยผู้กวนกับคุณไปเก็บกระดาษมาไปเก็บกระดาษมาไปเก็บเศษกระดาษมาให้แม่แล้วเว้ยคุณแม่
ไม่
เอาบายบาย
ไม่
จ้าจ้าไปไปเอาเศษกระดาษมาให้แม่เอาพี่ยาสิเขียน น้องหยีเฮ็ดหยัง น้องหยีเฮ็ดหยัง
ไป
เข้าไปหยัง อันมึนคักมึนแหน่ เอาเอาเข้าไปหยังเอาออกมา อย่าไปซูนของพี่ยาเขียนอยู่แม่ลูกอ้ายอ้ายอ้ายอย่า
ที่ออกที่เขียนเป็นวิคือเป็นตัวควบกล้ำไม่แท้มีซอรอเพียงแค่คำเดียวนั่นคือคำว่าไซนี่นะคะอ่านออกเสียงเพียงแค่พยัญชนะต้นตัวหน้านั่นคือตัวซอโซ่ข้อสี่ค่ะเสริมค่ะ เสริม
หยีอย่าไปกวนเอี้ย
เอ๊ะตัวหนังสือเบี้ยว
ออกมาเลยเว้ยออกมาเบิ่งมาเบิ่งแม่สิให้เบิ่งอันนี้มาเบิ่งมาเบิ่งอีกึกกือไว้เว้ยกึกกือพ่อใหญ่โหลนมาแล้วไว้เว้ยสิล่ะค่ะอันยากหลาย
เอาเต้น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 
บ่ได้ไปไสมาไสอ่ะอ่ะใส่เต้นเบิ่งก่อนสิเอาเพลงอีปีเต้นก่อน ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บละอ่ะอ่ะสไปเดอร์แมนเฮ็ดจังได
ปั๊มปั๊ม
โอ้ปั๊มปั๊มปั๊มเฮ็ดจังไดปั๊มปั๊มปั๊มปาลาลามปั๊มปั๊ม
กัดติ้ง ปั๊ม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 
เออ เออ
กัดติ้ง
โอ้เราก็เต้นเต้นจังไดแม่แม่แม่ปาลาลามปั๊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 ม อ่ะ ไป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 เก็บกระดาษมาให้พี่ยาไว้ไว้ลูกไปเก็บกระดาษมาให้พี่ยาใส่พี่ยาอันบ่ถึกลบออกเด้อลูก ปาดโธ่ กินขนมไปพร้อม โพดอีหลี
เรียนอะ
อ้าวพี่ยาทันหมู่บ่ล่ะลูก
ค่ะ
อืมเรียนออนไลน์ พี่ยาอยู่ชั้นปไหนละ
ปสองค่ะ
ปสองยายียายีอยู่ชั้นปไหนละ ฮะ
อนุบาลศูนย์
เฮ้อ
ตั้งไม่เห็นหรอ
ไปโรงเรียนได้สามมื้อโรงเรียนปิดจ้อย เด็กอนุบาล ควรมึนคัก เรียนมื้อละชั่วโมงค่ะ เอ่อ เรียนมื้อละสามวิชา วิชาละชั่วโมงค่ะเพิ่นเนี่ย บ่ได้ไปไสมาไสดอกพ่อกับแม่ก็ได้
นะ
เทิงสิยาก อั่น เจ้าของสอนออนไลน์เทิงยาก
เร็วๆรอ เนี่ย
เทิงยาก อั่น ลูกสาวเรียนก็เทิงยากนำลูกสาวน้อย ปานนั้นก็ยังมีเวลาเล่นเฟซอยู่เดะ
หนาเป็นหนา
พี่ปัญญาสวยบ่
ถอย
สวยแม่ดิสวย โอ้ แม่สวยบ่
ถอย
ตั้งใจเดี๋ยวไม่ทัน ใช่ค่ะนักเรียนน่ารักที่สุดคุณมิสนกภูมิใจมากๆเลยค่ะ
อืม เสริม อย่าเฮ็ดของพี่ยาลูก อ่ะ ไปละ
ไม่
บาย สิไปไสพี่แม่บาย พี่แม่บาย สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวยๆ
ค่ะ วันนี้ก็ไปเล่นเล่น
ไปโรงเรียน
ไปเล่นเล่น
เอาคุณเข้าไปกวนเขา โอ้ยจะเป็นคักจะเป็นแน่
ไปจะไปเล่นเล่น
เสร็จแล้ว ข้อสามสาระข้อหกเลยค่ะ ข้อหกค่ะ